ทำตามได้เลยค่ะ สอนลงทะเบียนรับเงินดิจิตอลง่ายมากแป๊บเดียวเสร็จ อย่างแรกเข้าไปที่แอปทางรัฐ แล้วกดลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการ หลังจากนั้นก็กดลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตเสร็จแล้วก็มายืนยันเบอร์มือถือ เพื่อรอรับรหัส OTP เมื่อได้รหัส OTP มาแล้วก็ให้ใส่รหัส OTP ลงไปนะคะ ก็สำเร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นเรากดตกลงนะคะ แล้วก็ เสร็จแล้วให้กดลูกศรกลับที่ซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือมุมบนนะคะ เสร็จแล้วให้มาเลือกลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการนะคะ เสร็จแล้วมันจะขึ้นอันนี้นะคะ เลขที่บัตรประชาชน ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ให้คลิกไปแต่ละอันนะคะเหมือนกับว่าทางระบบจะให้เช็คข้อมูลอีกทีนึงว่าตรงไหมนะคะ และสำหรับหน้านี้นะคะ นี่เรากดไปเรื่อยๆนะคะ ให้เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นนะคะ กดต่อไปนะคะ ก่อนกดต่อไปก็คือให้เรากดยอมรับก่อนนะคะ เสร็จแล้วกดต่อไปนะคะ นี่คือการยืนยันขั้นที่ 1 เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วให้เราเลือกตรวจสอบการรับสิทธิ์ ปิดกากบาทนะคะ ที่ขวามือบนนะคะ ก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ระบบขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์นะคะ